เฟย
เอ้ย
ไนกี้ปั้นไนกี้นิว
เอาฝากปิดรายการด้วยฝากปิดรายการ
ผมว่า4คนมันก็เยอะพอแล้วนะบ่ายโมง
เยอะพอแล้วเยอะไม่ได้หรอกกูนี่ได้หรอกกูพูดทุกครั้งนี่ได้หรอกกูจบได้ผมจบเจอคุณสวัสดีครับ
เออไม่
มากคุณขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับทุกคนเลยโอ้โห
เอาละครับผู้ชมครับติดตามรายการดีๆแบบนี้นะฮะเราจะไปเที่ยวไหนก็จะมีปั้นนิวปั้นเฟย เฟยปั้นนิวปั้นนะฮะแน่
ครับเฟยนิว
ไม่ยังไม่มี
นิวเฟยยังไม่มีแต่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้
ยังเพราะว่าผมล็อกไว้นานมากแล้ว
นิวปั้นไนกี้
นะฮะ
ไนกี้ เฟย
เอ้ย
ไนกี้ปั้นไนกี้นิว
เอาฝากปิดรายการด้วยฝากปิดรายการ
ผมว่า4คนมันก็เยอะพอแล้วนะหมุนกันก็ดีแล้วนะ
เยอะพอแล้วเยอะพอแล้วไอ้ นิวจัดการไอ้สามมันลงตัวแล้วสามพอ
มันรายการมันก็โอเคแล้วนะ
เพื่อนๆสามารถดู EP อื่นๆนะครับของรายการแท็กเพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ
เชียร์เต็ม max กับโมโนแม็กทวงแพ็กเกจสุดคุ้มเชียร์กระหึ่มโลกสะใจกว่าครั้งไหนๆ Get ready Get Monomax มันแน่เร็วๆนี้